บึงบ้านโพมีพื้นที่ 1,269 ไร่ เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของพื้นที่ตำบลบ้านโพ ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งใช้น้ำจากบึงบ้านโพมาใช้ทำการเกษตร ในอดีต บึงบ้านโพประสบปัญหา แหล่งน้ำตื้นเขิน เนื่องจากมีตะกอนสะสมเป็นจำนวนมาก ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรได้ และในช่วงฤดูฝน จะมีปริมาณน้ำมาก เป็นเหตุให้น้ำเอ่อล้นตลิ่ง และท่วมพื้นที่การเกษตร ทำให้ประชาชนโดยรอบพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นประจำทุกปี สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านโพ ได้ประสานขอรับการสนับสนุนโครงการมายังกรมทรัพยากรน้ำเพื่อดำเนินโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงบ้านโพ กรมทรัพยากรน้ำได้สำรวจความเหมาะสมและขอรับจัดสรรงบประมาณ เพื่อดำเนินการแก้ปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่ มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตร โดยได้ดำเนินการดังนี้ 1. โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการขุดลอกความกว้าง 60-150 เมตร ยาว 3,090 เมตร และลึก 0.50 ถึง 1 เมตร โดยการขุดลอกในครั้งนี้จะทำให้มีน้ำสำหรับพื้นที่การเกษตรจำนวน 375 ไร่ ปริมาณน้ำต้นทุนเพิ่มขึ้น 169,000 ลูกบาศก์เมตร 2. โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำคลองบ้านโพ ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการขุดลอกความกว้าง 30-150 เมตร ยาว 2,470 เมตร และลึก 1 เมตร การขุดลอกในครั้งนี้ทำให้มีน้ำสำหรับพื้นที่การเกษตรจำนวน 308 ไร่ ปริมาณน้ำต้นทุนเพิ่มขึ้น 175,000 ลูกบาศก์เมตร 3. โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูทางน้ำบึงบ้านโพ หมู่ที่ 2 ที่ 3 ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการขุดลอกความกว้าง 36-170 เมตร ยาว 1,000 เมตร และลึก 1 เมตร รวมทั้งปรับปรุงบานประตูจำนวน 3 ชุด สนับสนุนให้มีน้ำต้นทุนสำหรับพื้นที่การเกษตรจำนวน 75 ไร่ ปริมาณน้ำต้นทุนเพิ่มขึ้น 105,000 ลูกบาศก์เมตร 4. โครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์บึงบ้านโพ หมู่ที่ 2 ที่ 3 ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการก่อสร้างระบบกระจายน้ำตามแบบมาตรฐาน ติดตั้งจุดจ่ายน้ำจำนวน 24 ชุด อาคารจุดแยกจำนวน 2 ชุด และติดตั้งงานระบบท่อจ่ายน้ำ ความยาวรวม 8,463 เมตร สนับสนุนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และพื้นที่การเกษตรของประชาชนจำนวน 120 ครัวเรือน และน้ำสำหรับพื้นที่การเกษตรจำนวน 1,500 ไร่ 5. โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงบ้านโพ ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการขุดลอกขนาดความกว้างเฉลี่ย 70-80 เมตร ความยาวเฉลี่ย 1,600 เมตร และมีความลึก 0.50 ถึง 1 เมตร รวมทั้งกำจัดวัชพืชเป็นพื้นที่ไม่น้อยกว่า 90 ไร่ การดำเนินโครงการในครั้งนี้ เป็นการสนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชนจำนวน 186 ครัวเรือน และน้ำสำหรับพื้นที่การเกษตรจำนวน 1,800 ไร่ รวมทั้งแก้ปัญหาน้ำเน่าเสีย และปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและสันทนาการอีกด้วย